สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 18 มีนาคม 2566 ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 ถ่ายทอดสดทางช่อง ถ่ายทอดสดเวลา 12:15 น.ถึงเวลา 14 นาฬิกา คู่มวยที่ทำการถ่ายทอดสดมีด้วยกันทั้งหมด 4 คู่ คู่ที่ 1 การสดเป็นการพบระหว่างทางด้านเพชรดอนร่านายกการอบจ.อุบลพบกับทางด้านเพชรพยัคฆ์ลั่นศรีขอนต่อยกันน้ำหนัก102 ปอนด์คู่ที่ 2 การสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านเสือเอกมัยบางมัดคลองตันพบกับทางด้าน เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ต่อยเวทน้ำหนัก100 ปอนด์คู่ที่ 3 การสดเป็นคู่เอกครับเป็นการพบระหว่างทางด้านเพชรสุวรรณ ยูฟ่าบูมเด็กเซียนพบกับทางด้านก้องศักดิ์สอซาตาต่อยเวทน้ำหนัก127 ปอนด์คู่ที่ 4 การสดเป็นหลังคู่เอกครับเป็นการพบกันทางด้านเพชรพายุสิทธิ์เจทูลพบกับทางด้าน พฤราชเล็กเหลี่ยมธนวัฒน์ต่อยกันเวทน้ำหนัก100 ปอนด์ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับผมก็จะขอฝากผู้สนับสนุนนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยนะครับ ไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามนะครับผมขอแนะนำพักยก24มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ป สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจนะครับทำการแอดไลน์เข้าไปสอบถามดูก่อนได้นะครับสมาชิกอย่าลืมนะครับเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ @pk24 พักยก PK24 การเงินมั่นคง 100% ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกว่ามวยตู้ช่อง7ดาวแนะนำมา พักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก24เท่านั้น ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะผมก็จะมาชี้แนะนะครับสมาชิกการวิเคราะห์วิจารณ์เป็นเพียงการคาดเดาตามทางมวยทรงมวยที่เคยเห็นนักมวยทั้งคู่ชกกันมาแล้วนำมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกรับฟังนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดรับฟังและชอบเหมือนกันนะครับก็ตามกันไปสำหรับสมาชิกท่านใดที่รับฟังชอบเหมือนกันก็รับฟังและนำการวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ผมจะเน้นนักมวยถนัดซ้ายนักมวยถนัดขวานักมวยทรงจังหวะฝีมือทรงเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงพร้อมกับชี้จุดเด่นจุดด้อยแนะนำนักมวยเข้าก่อนได้เปรียบเข้าช้าๆได้เปรียบถ้าสมาชิกชอบครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และสำคัญช่วยกดติดตามเพื่อเป็นฝันกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์เลยครับคู่ที่ 1 การสดเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรดอนร่านายกการอบจ.อุบลพบกับทางด้าน เพชรพยัคฆ์ลั่นศรีขอนต่อยกันเรียนหนัก102 ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านเพชรดอนร่านายกการอบจ.อุบลหรือทางด้านเพชรดอนร่าสบริสุทธิ์อายุ 16 ปีเป็นมวยจังหวัดอุบลราชธานีสูง 160 เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสบริสุทธิ์ทางด้านเพชรดอนร่านะครับเป็นมวยถนัดขวาครับทรงมวยได้เป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงครับอาวุธนอกเนี่ยพอใช้ได้วงนอกมีเตะขวาต่อยขวาบูสู้ดีนะครับเดินเปิดเกมเตะนำต่อยนำล็อกคอเด้งตีครับ บางจังหวะก็มีลูกยัดไส้เนี่ยทำได้ดีเลยนะครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดันมีฮึดตลอดหัวจิตหัวใจสู้ดีสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านเพชรมงคล TBM ยิมที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านเพชรกันตังช5พยัคฆ์ที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองก็จะพบกับทางด้านฝ่ายเงินทางด้านเพชรพยัคฆ์ร่านสีขอนเป็นมวยถนัดขวานะครับอาวุธมวยในครบเครื่องครับนอกได้ในดีครับวงนอกมีเตะขวาต่อยขวาหมัดศอกเนี่ยออกได้รุนแรงครับเดินเปิดเกมขวาคอตีครับ วงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดันเดินเปิดเกมตลอด5ยกเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจมั่นคงมีฮึดตลอด ผมก็จะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่1การสดฟังนะครับมวยคู่นี้ครับถือว่ามวยเข่าเนี่ยเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะครับบูสู้ด้วยกันทั้งคู่น่าจะเน้นกันที่เข่าวงในครับน่าจะแลกกันสนุกดุเดือดครับผมก็ชอบไปที่ทางด้านเพชรดอนร่านายกการอบจ.อุบลครับดูว่าเข่าวงในเนี่ยน่าจะแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับการยืนแล้วไปปลายมั่นคงกว่าชกเวทีมาตรฐานเมืองกรุงสม่ำเสมอฝ่านะครับกระดูกมวยการผ่านมวยเบอร์มวยดูดีฝ่าสรุปโดยรวมครับชอบไปทางด้านเพชรดอนร่าครับจะชนะคะแนนทางด้านเพชรพยัคฆ์ร่านสีขอนเป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสี ก็มาถึงคู่ที่2การสดคู่ที่2การสดเป็นรองคู่เอกครับ เป็นการพบกันร่างทางด้านเสือเอกมัยบางมัดคลองตันพบกับทางด้านเด่นสยามเรียมธนวัฒน์ต่อยเวทน้ำหนัก100 ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านเสือเอกมัยบางมัดคลองตันหรือชื่อเก่าคือทันเทพตอรามินทาอายุ16 ปีเป็นมวยจังหวัดอุบลราชธานีทางด้านเสือเอกมัยครับเป็นมวยถนัดขวาครับจังหวะฝีมือครบเครื่องหลากเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกราดอาวุธเนี่ยหลากหลายออกได้รวดเร็วครับจุกจิกชกยากทรงมวยเดินมวยจังหวะ2ครับเก็บการบังโต้เก่งหมัดศอกเนี่ยใช้ดีนะครับเหลี่ยมตัวดีเหลี่ยมหักเหลี่ยมเทใช้ดีเลยนะครับวงในเข่าก็มีกดแขนมีไล่แขนมีขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับเป็นมวยที่มีฮึดตลอดหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านเด่นสยามเรียมธนวัฒน์ที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านรักภูหลวงเดชเพชรสีทองที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองก็ชกกันทางด้านฝ่ายเมืองทางด้านเด่นสยามเรียมธนวัฒน์อายุ17 ปีเป็นมวยจังหวัดสงขลาสูง163 เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์ทางด้านเด่นสยามนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับทรงมวยเนี่ยออกเป็นมวยฝีมือผสมเข่านะครับอาวุธเนี่ยหลากหลายมีทุกลูกนอกได้ในดีวงนอกมีเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดศอกออกได้ดีเลยนะครับจังหวะดักเตะดักแทงเนี่ยทำได้ดีเหลี่ยมตัวดีนะครับวงในเข่าก็มีกดแขนมีไล่แขนมีล็อกคอเด้งตีบางจังหวะก็มีขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจมั่นคงมีฮึดตลอดสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านอีคิวซังสอสละชีพที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านอีคิวซังสอสละชีพที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ผมก็จะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ คู่ที่2รองคู่เอกฟังนะครับสมาชิกฝ่ายแดงเป็นทางด้านเสือเอกมัยบางมัดคลองตันมองดูได้เปรียบจังหวะฝีมือหลากเหลี่ยมสมองมวยครับอาวุธในหลากหลายออกได้รวดเร็วกว่าเกมต้นๆเนี่ยยังไม่ปะทะเล่นจังหวะฝีมือวงนอกเนี่ยดูว่า ดูดีฝ่าครับน่าจะออกนำไปก่อนครับหน้าเสือตัวเงินสภาพแวดล้อมในเวทีเนี่ยดูดีฝ่าแน่ส่วนฝ่ายเงินทางด้านเด่นสยามเรียมธนวัฒน์มองดูได้เปรียบรูปร่างช่วงชกเนี่ยสูงร้อยไปเห็น เวทน้ำหนักที่ชกเนี่ยชกอยู่เวทใหญ่เวทเต็มฝ่านะครับลูกบูลูกสู้เข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนระยะไปปลายเนี่ยมั่นคง สำหรับมวยคู่นี้ครับสมาชิกผมก็จะมาสรุปคร่าวๆนะครับผมก็จะมาเล่าคร่าวๆนะครับสำหรับคู่นี้เจอกันไฟล่าสุดครับวันนั้นชกกันนะไฟล่าสุดครับ รูปเกมเนี่ยค่อนข้างคู่ขี้สูสีครับวันนั้นพลิกไปพลิกมาครับต่อยกันศึก มวยไทยพันธมิตรนะครับวันนั้นต่อยกันที่เวทีมวยทหารอากาศขึ้นมาเป็นทางด้านเสือเอกมัยครับหรือชื่อเก่าเนี่ยทันเทพนะครับเป็นต่อประมาณ 5-4-3-2 ครับต่อยไปแล้วในรูปเกมคู่ขี้สูสีครับพลิกไปพลิกมานะครับ แล้วก็มายกที่4เป็นทางด้านพันเทพเนี่ยใช้จังหวะฝีมือที่ดีฝ่านะครับแข้งเนี่ยออกได้รวดเร็วฝ่า ก็ประคองเกมครับ หมด4ยกเนี่ยราคาต่อรองก็อยู่ทางด้านทันเทพเนี่ยประมาณ 2-1-3-1 ครับเรียกว่ารูปเกมเนี่ยออกเป็นชิงดำครับยกที่5เนี่ยเป็นทางด้านทันเทพเนี่ยหรือทางด้านเสือเอกมัยเนี่ยตัวเดียวกันนะครับก็ออกไป ออกแข้งนะครับดักเตะดักแทงครับแล้วก็ประคองเกมครับชู หมด5ยกกรรมการก็รวมคะแนนครับแล้วก็ชูมือให้ทางด้านเสือเอกมัยครับ บางมัดคลองตันชนะคะแนนทางด้านเด่นสยามเรียมทวัฒน์มานะครับ ไฟล่าสุดที่เจอกันที่เวทีมวยฐานอากาศครับศึก มวยไทยพันธมิตรนะครับผมก็เล่าคร่าวๆให้ฟังนี้นะครับสมาชิก ก็สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่2ครับมวยคู่นี้ครับ เป็นการแก้มือกันนะครับผมก็ชอบไปทางด้านมวยที่เคยชนะมาแล้วนะครับอย่างทางด้านเสือเอกมัยบางมัดคลองตันครับดูว่าต้นเนี่ยจังหวะฝีมือดีฝ่าแน่ครับอาวุธนี่ออกได้หลากหลายรวดเร็วกว่าน่าจะออกนำไปก่อนครับ สมาชิกเข้าไปทางด้านเสือเอกมัยมีราคาสมาชิกก็แต่งตัวบางทุนครับไปปลายเนี่ยสมาชิกสังเกตดูว่า เข้าวงในเนี่ยไล่แขนสู้ได้ขวางหน้าสู้ได้ไหมถ้าสู้ได้นะครับไปปลายเนี่ยไม่ยุบไม่ย่นก็จะชนะคะแนนทางด้านเด่นสยามเรียมธนวัฒน์เป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสีครับพลิกไปพลิกมาอีกครั้งนะครับ ก็มาถึงคู่ที่3การสดครับคู่ที่3การสดเป็นคู่เอกนะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนพบกับทางด้านก้องศักดิ์สอซาตาต่อยเรียนน้ำหนัก127 ปอนด์ ฝ่ายแดงนะครับเป็นทางด้านเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนหรือชื่อเก่าคือแท็กซี่ปอประเสริฐ ยิมนะครับอายุ 21 ปีเป็นมวยจังหวัดหนองบัวลำพูทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนนะครับทางด้านเพชรสุวรรณเป็นมวยถนัดขวานะครับทรงมวยได้ออกเป็นมวยไฟเตอร์นะครับบูดุดันกล้าแรกกล้าสวนครับเตะหนักต่อยแรงมา ศอกเนี่ยออกได้รุนแรงครับวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีนะเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดัน บางจังหวะก็มีดันแทงมีขวางแทงมีศอกสลับนะเป็นมวยที่มีฮึดตลอดหัวจิตหัวใจสู้ดี2ไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกที่2ทางด้านพลังบุญหมวดดับลำปางที่เวทีมวยราชดำเนินก็จะพบกับทางด้านฝ่ายเงินทางด้านก้องศักดิ์สอซาตาหรือทางด้านก้องศักดิ์เงาะบางกะปิอายุ 22 ปีเป็นมวยจังหวัดชัยภูมิสูง 175 เซนติเมตร ทางด้านก้องศักดิ์นะครับเป็นมวยรูปร่างสูงยาวนะครับฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดนะครับยืนมวยเนี่ยยืนได้สองแข้งสองก้าเลยนะครับซ้ายได้ขวาได้นะครับจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอก เนี่ยออกได้รวดเร็วอันตรายเลยนะครับแข้งหน้า เนี่ยใช้ดีนะครับเหลี่ยมตัวดีนะครับเหลี่ยมหักเหลี่ยมเทเนี่ยดีเลยครับวงในเข่าก็มีกดแขนมีไล่แขนมีขวางหน้าดันแทงศอกรับประชิดเนี่ยออกได้รวดเร็วอันตรายเป็นมวยที่มีฮึดตลอดหัวจิตหัวใจสู้ดีสองไฟล่าสุดก็มีเสมอกับทางด้านวัชรพลสิงห์มาวินที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านเมฆชูทางด่วนที่เวทีมวยราชดำเนินผมก็จะมาเปรียบเทียบความสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่3รองคู่ที่3คู่เอกฟังนะครับฝ่ายแดงเป็นทางด้านเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนมองดูได้เปรียบลูกหนักลูกแรงของอาวุธเนี่ยออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกนะครับต้นๆเนี่ยมีสิทธิ์ต่อยหมัดเตะขาฟันศอกรุมนัดรุมน็อกก่อนได้นะครับ ส่วนฝ่ายเงินทางด้านก้องศักดิ์สอสัตตามองดูด้วยเปรียบรูปร่างช่วงชกเนี่ยสูงรอยฝันิดหน่อยนะครับจังหวะฝีมือรักเหลี่ยมสมองมวยเนี่ยดูดีฝ่านะครับอาวุธเนี่ยหลากหลายออกได้รวดเร็วฝ่าลูกบู๊ลูกสู้เข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนระยะไปปลายเนี่ยมั่นคงสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่3ครับคู่เอกผมก็ชอบไปที่มวยฝีมืออย่างทางด้าน ชอบทางด้านมวยฝีมือครบอาวุธครบเครื่องครับมีทั้งนอกมีทั้งในครับอย่างทางด้านก้องศักดิ์สอสัตตาดูว่าต้นๆเนี่ยถ้าทนลูกหนักลูกแรงของคู่ต่อสู้ได้ครับโดนต่อยหมัดไม่มีอาการโดนเตะขาไม่มีสะดุ้งปะทะมากยกไปแล้วผมดูว่าจังหวะฝีมือดีฝ่าครับเข้าวงในก็แข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าประกอบกับรูปร่างช่วงชกเนี่ยดูได้เปรียบเลยนะครับสูงรอยฝ่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนเป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสี ก็มาถึงคู่ที่4ครับสดครับคู่ที่4ครับสดเป็น คู่ที่4เนี่ยเป็นการถ่ายทอดสดหลังคู่เอกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรพายุสิทธิ์เจทูลพบกับทางด้านเพชรพฤหัสเละ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรพายุสิทธิ์เจทูลนะครับพบกับทางด้านพฤหัสเล็กเหลี่ยมธนวัฒน์ครับต่อยกันเวทน้ำหนัก100 ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านเพชรพายุสิทธิ์เจทูลหนึ่งด้านเพชรพายุตีน้อยคชินนะครับอายุ15 ปีเป็นมวยจังหวัดกาฬสินธุ์สูง158 เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์เจทูลทางด้านเพชรพายุนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายรวดเร็วนะครับวงนอกมีเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายเนี่ยออกได้ดีเลยครับจังหวะดักเตะดักแทงเนี่ยทำดีเหลี่ยมตัวดีเลยนะครับลูกถีบตำราจังหวะลูกเขี่ยขาหน้าใช้ดีวงในเข่าเนี่ยปั้มรัดมัดตีดีนะครับ เป็นมวยที่หัวจิตหัวใจไม่มั่นคงนะไปปลายเนี่ยมียุบมีย่นมียอมครับสองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้าน พฤหัสเล็กเหลี่ยมธนวัฒน์ครับคู่ชกที่จะชกกันวันเสาร์นี้ครับที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองก็จะพบกับทางด้านฝ่ายเงินทางด้านพฤหัสเล็กเหลี่ยมธนวัฒน์อายุ16 ปีเป็นมวยจังหวัด อายุ 16 ปีนะครับเป็นมวยถนัดขวานะครับทรงมวยเนี่ยออกเป็นมวยเข่าในครับแข็งแกร่งครับเดินเปิดเกมเตะนำต่อยนำขวาคอปั้มตีครับจุดเด่นเนี่ยเป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงครับล็อกคอเด้งตีขวางหน้าดันแทงปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดันเดินเปิดเกมตลอด 5 ยกเป็นมวยที่มีฮึดตลอดหัวจิตหัวใจสู้ดี2ไฟ ล่าสุดครับก็มีชนะคะแนนทางด้านเพชรพายุสิทธิ์เจทูลที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง ผมก็จะมาเล่านะครับคู่นี้เพิ่งต่อยกันมาล่าสุดครับสมาชิกต่อยกันมาเมื่อวันที่ 13 เดือน 2 ครับปี 2566 นะครับถ้าว่าเพิ่งจะต่อยกันมาประมาณ 1 เดือนมาฝ่ายนะครับสมาชิกวันนั้นต่อยกันในศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับ วันนั้นต่อยกันในเวทน้ำหนัก 102 ปอนด์ครับขึ้นมาในราคาต่อรองเนี่ยเป็นทางด้านเพชรพายุครับจังหวะฝีมือเนี่ยจัดจ้านฝ่าเลยครับเรียกว่า 2 ยกเนี่ยเตะอยู่ตัวเดียวเลยครับราคาต่อรองเนี่ยเพชรพายุเป็นต่อประมาณ 31 ถึง 72 ครับออกยกที่ 3 เนี่ยเป็นทางด้านเพชรพายุก็ยังออกแข้งออกจังหวะฝีมือได้ดีฝ่าครับก็หมด 2 ยกก็ยังไม่ต่ออยู่ประมาณ 2152 ครับแต่ออกยกที่ 4 เนี่ยเป็นทางด้านเพชรพฤหัสเนี่ยเล่นวงในครับเดินปั้มตีเข่าครับล็อกรัดมัดตีไปเรื่อยครับเป็นทางด้านเพชรพายุเนี่ยข้อเสี่ยงเพชรพายุเนี่ยเป็นมวยเข่าในเวลาโดนเวลาปั้มในเนี่ยชอบลงล่างครับราคาต่อรองวันนั้นหมด 4 ยกก็พลิกกลับมาเป็นต่อทางด้านเพชรพฤหัสครับกลับมาเป็นต่อประมาณ 2131 ครับออกไปยกที่5เนี่ยเป็นทางด้านเพชรพฤหัสครับเดินปั้มในครับปั้มไปเรื่อยครับหมด 5 ยกราคาต่อรองก็เป็นต่อขาดนะครับแล้วก็กรรมการก็รวมคะแนนให้เพชรพฤหัส เหลี่ยมธนวัฒน์ครับวันนั้นก็พลิกชนะคะแนนทางด้านเพชรพายุสิทธิ์เจทูลมาแบบสนุกขาดรอยท้ายครับ ผมก็จะมาเปรียบเทียบของสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ฟังนะสมาชิกฝ่ายแดงเป็นทางด้านเพชรพายุสิทธิ์เจทูลมองดูได้เปรียบจังหวะฝีมือหลากเหลี่ยมสมองมวยอาวุธวงนอกเนี่ยหลากหลายรวดเร็วฝ่ามากเกมยังไม่ประทานครับเล่นจังหวะฝีมือวงนอกเนี่ยดูดีฝ่าเห็นเลยครับทางมวยทรงมวยเนี่ยดูได้เปรียบเห็นเลยส่วนฝ่ายน้ำเงินเป็นทางด้านพฤหัสเล็กเหลี่ยมธนวัฒน์มองดูได้เปรียบรูปบูรูปสู้เข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงการยืนระยะเนี่ยมั่นคงสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่ 4 ครับผมก็ชอบไปที่มวยฝีมือครับทรงมวยทางมวยสวยงามครับอย่างด้านเพชรพายุสิทธิ์เจทูลดูว่าจังหวะฝีมือเนี่ยรวดเร็วฝ่าทรงมวยทางมวยเนี่ยได้เปรียบครับต้นๆเนี่ยดูแล้วยังไงก็ออกนำไปก่อนครับสมาชิกเข้าไปทางด้านเพชรพายุครับมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบางทุนครับไปปลายดูว่าถ้าเกิดโดนเข้าวงในครับไล่แขนสู้ได้ขวางหน้าสู้ได้ครับไม่ลงล่างไม่รัดล่างนะครับ ไปปลายไม่ยุบไม่ย่นครับผมดูว่าน่าจะชนะม้วนเดียวจบเลยครับจะชนะคะแนนทางด้านเพชรพฤหัสเปลี่ยมธนวัฒน์เป็นแบบสนุกขาดรอยท้ายม้วนเดียวจบนะครับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง 4 คู่จบลงแล้วนะครับสมาชิกผมก็จะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้ฟังนะครับพร้อมกับมวยเด็ดติดดาวมวยน่าเล่นนะครับคู่ที่ 1 การสดผมชอบไปทางด้านเพชรดอนร่านายกการอบจบนชอบที่เข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงชอบไปที่การชกเวทีเมืองกรุงครับสม่ำเสมอฝ่าครับจะชนะคะแนนทางด้านเพชรพยัคฆ์ด้านสีขอนเป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสี คู่ที่ 2 การสดครับชอบไปที่มวยฝีมือจัดจ้านครับนอกได้ในดี อย่างทางด้านเสือเอกมัยบางมัดคลองตันครับจะชนะคะแนนทางด้านเด่นสยามเรียมธนวัฒน์เป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสี คู่ที่ 3 การสดครับชอบไปทางด้านก้องศักดิ์สอซาตาครับ จังหวะฝีมือดูดีฝ่าครับรูปร่างช่วงชก สูงร้อยฝ่านะครับเข่าวงในแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าจะชนะคะแนนทางด้านเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนผมชอบทางด้านก้องศักดิ์สอซาตาเนี่ยเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่1ครับคู่ที่4ครับสดชอบไปทางด้าน มวยฝีมือจัดจ้านครับตรงมวยทางมวยเนี่ยดูได้เปรียบเห็นเลยครับอาวุธเนี่ยออกได้รวดเร็วฝ่าเห็นเลยนะครับทางด้านเพชรพายุสิทธิ์เจทูลจะชนะคะแนนทางด้านเพชรพฤหัสเหลี่ยมธนวัฒน์แก้มือได้สำเร็จครับชอบทางด้านเพชรพายุสิทธิ์เจทูลเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่2ครับ การวิเคราะห์วิจารณ์จบลงแล้วนะครับสมาชิกพร้อมกับมวยเด็ดติดดาวมวยหน้าเล่นครับสมาชิกอย่าลืมครับอยู่ตัวดีแต่งตัวบังทุนให้ได้สองข้างก่อนกรรมการชูมือนะครับสมาชิกอย่าโลภอย่าประมาทนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปขอสมาชิกท่านรวยๆเฮงๆ